สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหงกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนวัดควนแพรกหา อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ วันนี้หนูจะนำทุกท่านมารู้จักวัตถุดิบที่นำมาปรุงน้ำพริกส้มซ่ามะขามเปียก ซึ่งเป็นหนึ่งนวัตกรรมหนึ่งของโรงเรียนเรากันนะคะ วัตถุดิบที่เรานำมาใช้เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในรอบๆโรงเรียนของเราค่ะ วัตถุดิบอย่างที่หนึ่งคือ พริกขี้หนูสด เราคัดเลือกพริกที่มีสีแดงสดใหม่ ไม่มีรอยจุดเพื่อน้ำพริกของเราจะได้มีสีสวยค่ะ อย่างที่สองคือหอมแดงเลือกหัวที่สดใหม่ไม่มีรอยเน่าค่ะ อย่างที่สามคือกะปิ เราเลือกใช้กะปิกุ้งสำหรับตำน้ำพริกค่ะ สีของกะปิจะมีสีออกชมพู รสชาติของกะปิออกหวานเล็กน้อย มีกลิ่นหอมทำให้น้ำพริกของเรามีสีสวยและรสชาติอร่อยค่ะ
อย่างที่สี่คือ ส้มค่ะ ส้มที่ใช้มีสี่ชนิด เพื่อให้น้ำพริกของเรามีรสชาติอร่อย กลมกล่อมค่ะ ส้มชนิดที่หนึ่งที่เรานำมาใช้คือส้มจี๊ดค่ะ ส้มจี๊ดรสไม่เปรี้ยวมาก มีกลิ่นหอมค่ะ ส้มชนิดที่สองคือระกำใช้ระกำสุก มีกลิ่นหอมรสหวานอมเปรี้ยวค่ะ ส้มชนิดที่สามคือมะขามใช้มะขามเปียกค่ะ ส้มชนิดที่สี่คือสาวรสค่ะ เลือกใช้สาวรสสุกค่ะ
วัตถุดิบอย่างที่ 5 คือ หมูบดละเอียด เราเลือกใช้หมูสันในจะได้หมูเนื้อแดงนุ่ม และวัตถุดิบที่ใช้อย่างที่ 6 คือน้ำตาลปี๊บ อย่างที่ 7 น้ำตาลทราย อย่างที่ 8 คือเกลือป่น อย่างที่ 9 คือน้ำมันพืช
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในกระบวนการปรุงนะคะ สวัสดีค่ะ